เออ ดูดิคาบใบหลิว ดึงตึกตักตึกตักเลย เอ้า ติดเหรอ ดู ดูปลาดิ ไม่ได้ ดู <laughs> เออ สุดยอด เป็นไงครับ ตัวแรก เช้านี้ นี่ เป็นไง ดูตัวปลาซะก่อนครับ เนี่ย <laughs> ตัวนี้ไม่ปล่อยไม่ได้แล้วครับ ต้องปล่อยครับ <laughs> โอ้โห ห้าวจริง อืม แต่เช้าเลย ห้าวจริง ห้าวจริง ดูมัน ไปโตก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวปากฉีก เอา โอ้โห ดูตัว โอ้ เอา ล่วงไหม ล่วงไหม อ่ะ ลงน้ำไปแล้วนะครับ ตรงนี้มีน้ำนะครับ เนี่ย ข้างล่างนี้ ลงน้ำไปแล้ว เอาไหม โธ่ ห้าวจริงๆ กัดติดเบ็ดได้ไงวะ อืม ทดสอบก่อน เอา เอา กัดตัวไหนอ่ะ โอ้ ไม่ได้มองเลย <laughs> โอ้ ออกมากัดเฉยเลยครับ อ๋อ เนี่ยครับ เป็นเขียดจั๊มนะครับผม สีดำ ก็กำลังมองดูปลาขึ้นทั่วๆอยู่นะครับ เมื่อกี้นี้ ก็มันมากัดอยู่ตรงข้างหน้านี่เลยครับ เผลอ ปลาช่อนนะครับ ท้องนาน้ำท่วม เนี่ย ลุยน้ำข้ามมานะครับ น้ำท่วมทาง <laughs> เออ เดี๋ยวลองตีดูเรื่อยๆครับ เผื่อมันมี เผื่อมีปลานะครับผม อันนี้เพิ่งตีไม้แรกเองโดนเลย ตรงที่ปลามันอยู่พอดีครับ โอเค ลุยต่อครับผม นั่นไง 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 โอ้ย คนละตัวว่ะ มันไม่ใช่ตัวใหญ่ อือหือ เฮ้ย มันกัดนี่หว่า <laughs> มันไม่ใช่ตัวใหญ่ กัดจนได้นะครับ <laughs> คือดูตัว <laughs> วัดอย่างแรง ดูตัวปลาเห็น โอ้ย ทีแรกนะครับมันมีตัวใหญ่นะครับกัดผมผิดไว้เนี่ยตรงที่ผมตีมันเมื่อกี้แหละแล้วดูผมก็คิดว่ามันกัด อ่าตีย้ำนะครับย้ำไปย้ำมาก็คิดว่ามัน มันมากัดนะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่นะครับมันเป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัวมันเล็กลงครับเหลือแค่นี้ นะครับ <laughs> เป็นปลาช่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผม ปล่อยมันไปเลยนะครับมันมันเล็กจัด เดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่ปล่อยตัวเล็กเอาตัวใหญ่นะครับไป นึกว่าตัวใหญ่กัด ตวัดซะเต็มที่เลยครับเมื่อกี้นี้ เอาใหม่นะครับเดี๋ยวหาตัวใหญ่ลองดูไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ แหมเราสาหลงดีใจ กัดผิดกัดถูกอยู่แม่งมาตีไม้เดียว <laughs> เอาอีกแล้วลูกกระจอก <laughs> เออแต่พอได้ครับตัวนี้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้หน่อยครับเออนี่นะครับผมเป็นปลาช่อนท้องนานะครับเดี๋ยวนี้ผมเก็บทำอาหารกันแล้วกัน อ่าตัวอ้วนอยู่ครับ โอเคแต้มสองแรงตัวเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวหาตัวใหญ่ครับ แม่ตัวใหญ่กัดผมไม่โดนนะเสียดายอยู่ครับ เดี๋ยวต้องไล่ไล่ไล่ตีดูโอเคครับ เห็นแล้วว่าหมดเวลาละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย คอหักตายแล้วมั้งถ้าโดนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยกัดเว้ย ไม่รู้ตัวตัวไหน แต่คงไม่ใช่ตัวใหญ่ที่อ้าวมองเห็นไหมเนี่ยกล้องผมเนี่ย หันไปทางนู้น <laughs> หันผิดหันไม่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ มาเป็นหมายแตกหมดเลย ใหญ่เนี่ย ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก สามสี่ขีด อืม อืม พอได้ ดีกว่าเก่า เมื่อกี้สองตัวแรกตัวกระต้อยหนึ่ง อันนี้ใช้ได้ครับ ดีกว่าเก่าครับ อืม นี่ครับ ไล่ตีจนเอาตัวใหญ่จนได้นะครับแต่ว่าไม่ยังไม่ใหญ่เท่าไอตัวที่มันกัดผิดนะครับ นี่ครับผม เป็นปลาช่อนนะครับกัดกบยางศรพิษก็ ไล่ตีอ่าอาศัยว่าตีตรงที่มันปลามันขยับน้ำนะครับหรือว่าบริเวณที่อ่า มันมีปลากัดลูกปลาอะไรเงี้ยครับเราก็ตีซ้ำๆตีย้ำๆเข้าไปนะครับเดี๋ยวมันก็เผลอกัดครับนี่ครับเผลอกัดจนได้ <laughs> แต่มันน่าจะมีอีกนะเดี๋ยวผมลอง ลองตีซ้ำดูเรื่อยๆนะครับมันน่าจะมีตัวใหญ่กว่านี้ โอเคกบยางศรพิษครับผมจัดให้ กระเด้งกระดอนกระเด้งกระดอน กัดเหมือนกัน กัดเหมือนกันกบยางศรพิษ โอ้กัดยางกระเด้งออกมาเลยดำปิดปีเลยน้ำ กัดเหมือนกัน <laughs> ล้างน้ำก่อน อืมอืม อืมตัวเล็กครับตัวนี้ ยังกัดติด โอ้โห นี่ครับ เล็กจัด น่าจะใหญ่กว่านี้สักหน่อยนะ ไปไปก่อนไปก่อน ไปโตก่อนตัวนี้ โอ้ยเล็กเกินพิกัดไป เอาใหม่ครับหาตัวใหญ่กว่านี้ เล็กไปหน่อย ตัวถึงโลป่ะเนาะ จะบอกว่าตัวถึงโลเปล่ามันจะกัดหรือเปล่าเนาะ
น่าจะกัดนะ ตาผู้ใหญ่ด้วย
ผมต้อง ต้องว่ายเข้าหาว่ายเข้าหา <laughs> เดี๋ยวดูกันผอมเปล่า
ไม่ผอมนะ ไม่ผอมนะครับ กระโดดกัดยังโหด
เข้าเต็มเต็มเลย
เออ ไม่ผอมหรอก
อืมโอ้ยช่อนช่อน เห็นหรือเปล่าวะ โอ้ย หัวใหญ่ด้วย ไม่รู้กล้องหันไปเห็นเปล่า โอ้โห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 ตามออกมากัดเลย โอ้โห มาแล้วหนึ่งแต้ม ชะโด กัดกะปอมA โอ้ย ไอ้โลป๊อกมาแล้วหนึ่งแต้ม ต้องอย่างนี้ อือหือ <laughs> ใช้โลโลกว่า เก็บไว้ก่อนเนาะ แล้วจะปล่อยไปเลยตัวมัน
แล้วเป็นไง
ฮะ ใช้โลกว่าเนี่ย
ได้อยู่
โอเค แรงดีมากเลย จะโดทำปลาส้มเรา โอ้ยกัดเข้าเต็มตัวเบ็ดเลย เป็นชะโดนะ ชะโดหนุ่มๆแรงดีๆ ตัวนี้ก็ ประมาณโลโลโลอัพครับ นะครับ กัดเขียดจั๊มนะครับอ่าตัวนี้ก็ใช้วิธีการตี เข้าชายป่านะครับชายป่าที่มันมันยื่นออกมาจากชายตลิ่งนะครับตีเข้าแล้วก็ลากออกนะครับให้มันตกบนชายป่าแล้วก็ค่อยๆลากออกไป ถ้าปลามันอยู่แถวๆนั้นนะครับมันก็จะเผลอกัดเรานะครับเพราะว่า ปลาสมัยนี้โคตรเขี้ยวครับ <laughs> คือถ้าเราหลอกล่อมันไม่ดีแบบตีแบบธรรมดาตีปกติเนี่ยบางทีมันก็ไม่ค่อยกัดครับมันรู้ครับ อ่าเราก็ต้องหาวิธีที่ ทำให้มันกัดให้ได้นะครับ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตูม เดี๋ยวตัวนี้ผมจะ เก็บไว้ก่อนนะครับเป็นตัวแรก หลุดจาก gripper ได้ เดี๋ยวถ้าไงผมจะปล่อยมันอีกทีนึงเดี๋ยวดูก่อนว่า จะได้หลายตัวไหม ไป ตัวโตแล้วค่อยมากัดใหม่